สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้เราสองคนนะครับ จะมาขาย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 
ขายกันยกกระหน่ำเลยนะคะ ต้องที่ B-Quik ค่ะและตอนนี้นะคะ
ครับ
คนมากดไลค์กดแชร์ของเรา โอ้โห เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ
เยอะไหมฮะเยอะไหมฮะเยอะไหมฮะ
มันตื่นตาตื่นใจจริงๆเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เกือบแสนแล้วบอกเลยค่ะ
ว้าเยอะมาก
ว่าขายอะไรจัดไปค่ะ
วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเดินทางถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวหลายๆคนมี plan แล้วมีไหมคะ สิ้นป
มีแล้ว
ี
ไปขับรถนะครับผม
ไปกับใคร
ไม่บอกครับผม
อาจารย์จ้านะคะ
<laughs> เพราะฉะนั้นนะครับผมการเดินทางในสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือยางนะครับผมถ้ายางของคุณเสื่อมสภาพนั่นหมายถึงความปลอดภัยของทั้งตัวคุณและเพื่อนร่วมทางนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ค่ะ
B-Quik ครับผมเรามีข้อเสนอดีๆให้ทุกคนครับไม่ว่ายางของคุณจะเสื่อมแตกลายดอกหายนะครับผมวันนี้ B-Quik ครับเรามีข้อเสนอดีๆนะครับผมลดแลกแจกแถมเลยฮะยางชั้นนำครับ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นเพียง590 บาทครับ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว 1,390 บาท
เออใช่
โอ้
น้ำมันเครื่องจะบ้าเหรอเริ่มต้นที่
แหมเดี๋ยวแป๊บนึงคุณมิกนี่บอกเลย CF ทั้งร้าน590 บาทโอ้อันนี้คือเรียกยอดไลค์เรียกยอดไลค์มาเพียบตอนนี้
คุณ
150,000 แล้วนะ
เอผมขอโทษคุณเอนะครับผมพูดผิดนะฮะเริ่มต้นที่ 1,390 บาทครับ
ใช่แล้วค่ะเนี่ยคุณมิกชอบตีเนียนเรียกยอดไลค์เนี่ยแหละค่ะ 1,390 บาทมากันเลยดีกว่านะคะมาถึงยางทันเดอร์เริ่มต้นที่
1,390 บาทครับ
ยางเน็กเซนเริ่มต้นที่
1,590 บาทครับ
ยางมิชลินเริ่มต้นที่
2,050 บาทฮะ
ยางพิลลี่เริ่มต้นที่
2,090 บาทครับ
ยางดันลอปเริ่มต้นที่
2,190 บาทครับ
ยางบริสโตนเริ่มต้นที่
2,390 บาทครับ
เอ๊ะหมดหรือยังหลายคนโอ้นี่มาค่ะคุณซีบอกว่าโยโกฮาม่าล่ะมีไหมโยโกฮาม่าก็จัดให้นะคะโยโกฮาม่าเริ่มต้นที่
2,490 บาทครับผมโหผมเหนื่อยมากผมเดี๋ยวผมมานะผมเหนื่อยผมขอไปพัก
โอ้โห เพียบเพียบ เดี๋ยว ไม่ได้อยู่กันก่อนค่ะเพราะมีคนมาถามอีกเยอะเลยนี่คุณชัดชัยบอกว่ารถผมครับใช้กระบะมีไหม
อ่ะ มีแน่นอนสิครับผมกระบะของเราเริ่มต้นที่
โอ้
2,090 บาทครับ
SUV เริ่มต้นที่
2,790 บาทครับผม
และยังไม่หมดนะคะนอกจากยางดีมีคุณภาพแล้วรู้ไหม B-Quik ค่ะรับประกันเคลมยางฟรี1ปีบาทบวมแตกแม่
ทำไมฮะ แบบนี้เลยนะครับผม
โอ้โหตายแล้วทำไมยางหล่อจังเลยล่ะคะเนี่ย
<laughs> โอ้ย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 ขอโทษนะเฮ้ยผมเนี่ย
อลังการ
ทำลายข้าวของ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะสำหรับนะคะใครที่เจอปัญหาแบบนี้แต่ไม่ต้องทะลุทะลวงขนาดนี้นะคะก็รับประกันเคลมยางฟรี1ปีทุกสาขาทั่วประเทศไทยถ้าเปลี่ยนยางที่ B-Quik ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับผมบาดบวมแตกนะครับเราเปลี่ยนให้เลยนะครับภายใน1ปีนะครับผมจะบอกว่าแมนแมนใจใจแบบนี้เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
ถูกต้อง ค่ะนี่ค่ะคุณปกามาศบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยที่บอก590คืออะไรพ่งมา
ครับ นี่แหละครับที่ผมกำลังจะบอกนะครับผมเพราะว่า B-Quik ของเราเนี่ยมีอีกหนึ่งสินค้าฮะนั่นก็คือน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
องครับผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของรถยนต์นั่นก็คือเครื่องยนต์นะครับผมถ้าคุณอยากให้เครื่องยนต์ของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมีอายุการใช้งานได้ยาวนานนะครับผมคุณก็ต้องเลือกน้ำมันเครื่องที่มีประสิทธิภาพในการหล่อลื่นและสามารถปกป้องเครื่องยนต์ได้ด้วยในเวลาเดียวกันครับ
ครับผม จัดไปจัดหนักเลยค่ะเพราะฉะนั้นโปรน้ำมันเครื่องก็ต้องมีเด็ดๆด้วย
ถูกต้องครับผมที่ B-Quik ของเรานะครับมีชุดน้ำมันเครื่องครับไม่ว่าจะเป็น Shell Mobil Total นะครับผมเกรดหมื่นกิโลพร้อมไส้กรองนะครับเริ่มต้นเพียง590 บาทครับผม
มารัวค่ะกดไลค์กดไลค์กดไลค์มาเลยค่ะหลายคน
นี่ไง
inbox มาด้วยนะคะ
ถูกต้องฮะ
590 บาทเกรดพรีเมียมพร้อมไส้กรองด้วย
ถูกต้องครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมชุดน้ำมันเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Shell Mobil Total นะครับเกรดหมื่นกิโลพร้อมไส้กรองนะฮะเริ่มต้นเพียง590 บาทนะครับผมฟรีนะครับฟรีไส้กรองและฟรีค่าแรงครับผม
โอ้ ยช้าอยู่ใหญ่ค่ะมือถือเกือบจะตกแล้วล่ะค่ะ
โหตกใจขนาดนั้นเลยฮะ
ตกใจจริงๆนะคะเพราะตกใจมากกว่านั้นค่ะทุกอย่างที่เราพูดมานะคะสามารถผ่อนได้ 0%
ถูกต้องครับผม
10 เดือน
10 เดือน 0% 10 เดือนฮะ
คุณมีขอเป็นหัวใจด้วยได้ไหม
อ๋อ 0% แบบนี้นะครับผมแล้วก็10 เดือนด้วยนะครับ
ละลายเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่สนใจมาที่ B-Quik ค่ะนอกจากนะคะจะมียางนะคะที่ราคาพิเศษสุดจริงๆเลยสามารถที่จะผ่อนได้ 0% นานถึง10 เดือน
ครับ
ยางค่ะสามารถเคลมได้บาดบวมแตกค่ะเคลม1 ปีด้วยกันแล้วก็รวมไปถึงน้ำมันเครื่องนะคะฟรีไส้กรองฟรีค่าแรงต้องที่ B-Quik ค่ะ
ถูกต้องฮะ ครับ ครับ ถูกต้องใช่แล้วครับผมจะบอกว่าโปรดีๆแบบนี้นะฮะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมเฉพาะคุณลูกค้าที่ชมอยู่เท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันที่31ธันวาคมนี้ครับผม
ถึงวันที่เท่าไหร่คะคุณปิยมาศถามอีกแล้ว
คุณปิยมาศครับถึงวันที่31ธันวานะครับผมมาเจอกับมิกได้เลย
ทำไมต้องทำเสียงนุ่มด้วยล่ะ
คุณปิยมาศต้องเป็นผู้หญิงแน่เลยไงดูจากชื่อแล้ว
จ้าจ้านะคะ31 ธันวานี้นะคะอย่าลืมแล้วกันต้องมาที่ B-Quik ค่ะครบทุกบริการเรื่องรถต้องที่ B-Quik
บีควิ ก